สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PGFroz นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sdorica Eclipse และในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องแนวเกมว่ามันเป็นเกมแบบไหน มันมีอะไรที่น่าสนใจ มันเล่นยังไง แล้วก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ในวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เกมนี้เป็นแนวเกมแบบ Puzzle บวกกับ Tactic นะครับ จัดทีมตะลุยด่าน โดยในทีมจะแบ่งเป็นตำแหน่งหน้า คือลูกแก้วสีทอง ตำแหน่งกลางจะใช้ลูกแก้วสีดำ และตำแหน่งหลังสุดจะใช้ลูกแก้วสีขาว การเลือกใช้ skill เราก็จะเลือกตามจำนวนของลูกแก้วและก็สี ถ้าเราเลือกใช้ลูกแก้วหนึ่งลูกของสีทอง เราก็จะใช้ skill ที่หนึ่งของตำแหน่งทองประมาณนี้ครับ และตัวอย่างของ skill และการใช้ลูกแก้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ character นะครับ ในส่วนของตัวละครนะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น ห้า แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ Main Character นะครับ สามารถกาชาได้ไม่ว่าจะอยู่ตู้ไหนก็ตาม ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเฉพาะช่วงเวลา สอง เอส บี หรือ Skill Book ตัวนี้จะเป็นเหมือน skin ใหม่ของตัวละครหลัก แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็น skill ใหม่ทั้งหมด เรามาดูตัวอย่าง skill กันนะครับ อย่างน้องชาลิสเนี่ย skill หนึ่งก็คือทำให้เราติด stack สาม stack ของ Enchant และทำให้ศัตรูเนี่ยติด stack หนึ่ง stack ของ Enchant เหมือนกัน แต่ทีนี้พอมาเป็น skill book แล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าน้องและตำแหน่งทองได้รับเกราะแล้วก็ได้สถานะ War Cry แล้วก็ลบลูกแก้วสีดำออกหนึ่งลูก สาม พวก เอส พี หรือ Special กลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะเอาตัว Main Character มา มาย้ายตำแหน่ง แล้วเปลี่ยน skill ใหม่หมด งาน artwork ทั้งหมดเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตัวอย่างนะครับ อย่างไนเจลเนี่ย ในร่างธรรมดาเนี่ยก็คือจะอยู่ในตำแหน่งทอง แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยจะโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูตัวที่อยู่หน้าสุด แล้วก็ถ้ามีเกราะศัตรูมีเกราะเนี่ยจะโจมตีเจาะเกราะแทน ทีนี้พอกลายมาเป็นไนเจล เอส พี แล้วเนี่ย จากตำแหน่งทองที่อยู่หน้าสุดจะกลายมาเป็นตำแหน่งดำที่อยู่ตรงกลาง ส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยจะกลายเป็นโจมตีตัวศัตรูที่อยู่ด้านหลังสองครั้ง แล้วก็เพิ่ม buff charisma ให้กับลูกแก้วสองลูกณตำแหน่งซ้ายสุด ทีนี้เราก็มาถึงแบบที่สี่กันแล้วนะครับ เอ็ม แซด มิซุกิ ชุดว่ายน้ำ คือมันจะเหมือนกับตัว เอส พี เลย แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าระยะเวลาในการกาชา ตู้จะมากาชาให้ปีละหนึ่งครั้งจะเป็นช่วงซัมเมอร์เท่านั้น ทีนี้ก็มาถึงแบบสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นแบบอีเวนต์ ซึ่งมันจะเหมือนกับตัว เอ็ม แซด แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวละครเนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวละคร Main Character แล้ว แต่ว่าจะเป็นตัวละครจากเกมอื่น ซึ่งที่เคย collab กันมาเนี่ย ก็จะมี Demo มีไซตัส แล้วก็มีแมนโดล่า แต่ว่าที่จะแปลกหน่อยก็คือจะเป็น collab กับ Mandora โดยที่จะเอา main character ของ Sdorica ไปรวมกับตัว character ของ Mandora อ่ะทีนี้เราจะมาดูตัวอย่าง skill กันนะครับ ในแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี skill กันอยู่ ห้า skill ด้วยกัน ก็คือ skill ใช้อยู่ สาม skill skill ติดตัว หนึ่ง skill แล้วก็ skill ช่วยเหลือ หนึ่ง skill นะครับ โดยที่อย่างตัวอย่างเนี่ยผมจะยกตัวอย่างใน เจล เอส พี skill หนึ่งก็คือโจมตีตัวหลังสุด สอง ครั้ง แล้วก็ buff charisma ให้กับลูกแก้วด้านซ้าย สอง อัน แล้ว skill ที่สองเนี่ยใช้ลูกแก้ว สอง ลูก ก็คือจะโจมตีตัวหน้า สอง ครั้ง แล้วก็ให้ buff charisma กับลูกแก้ว สี่ ลูกด้านขวา และ skill ที่สามเนี่ยเป็นการใช้ลูกแก้ว สาม ลูก จะโจมตีศัตรู สอง ครั้งทำให้ลูกแก้ว หนึ่ง ลูกกลายเป็นสีดำนะครับ skill ติดตัว ถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมี buff charisma อ่าสอง stack เนี่ยจะทำให้ตัวในเจล เอส พี เนี่ยโจมตีด้วย skill ที่สอง หนึ่ง ครั้งทันทีนะครับแบบอัตโนมัติ แล้วก็ทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดยั่วยุ ส่วน skill ช่วยเหลือเนี่ยก็คือจะทำให้ในทุกๆ turn จะเพิ่ม buff charisma ให้กับลูกแก้วสุ่ม สอง สอง ลูกนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่าง skill กับ gameplay นะครับ คือผมอยากให้ดูเรื่องการจัดทีมดูก่อน คือตอนนี้มันจะมีตัวละครตัวหน้าสุดที่ผมใช้ก็คือ Frederica เอส พี ซึ่งพอเลือกตัวนี้มาแล้วเนี่ย มันไม่สามารถหยิบตัว Frederica ที่เป็น main character มาใช้ที่ตำแหน่งหลังได้นะครับ มันจะห้ามทันที อ่า เห็นไหมครับ มันไม่สามารถใช้ได้ ถ้าใช้ปุ๊บ จะกลายเป็นว่า เอฟเฟรดิก้า เอส พี ที่อยู่ตัวหน้าสุดเนี่ย จะหายไปทันที แล้วก็เราสามารถที่จะเช็คได้ว่าตัวละครของเราเนี่ย ในแต่ละ skill เนี่ยใช้ลูกแก้วกี่ลูกบ้างนะครับ ก็คือจะดูจากตัวใต้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็คำอธิบายของ skill แต่ละอย่างเนี่ย เราสามารถคลิกดูที่ตรงนี้ได้เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเราไปดู gameplay กัน ในรูปแบบ gameplay นะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะนับเป็นแบบ turn ก็คือทุกครั้งที่เรามีการใช้ลูกแก้วไป ไม่ว่าจะเป็นกี่ลูกก็แล้วแต่พอจบ turn เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าที่ศัตรูเนี่ยมันจะมีตัวเลขเลขสามอยู่ ซึ่งมันจะนับถอยหลัง พอถึงศูนย์ปุ๊บศัตรูจะโจมตีทันที ทีนี้เราจะมาดูกันว่าในตัว skill ของเรา skill ที่หนึ่งเนี่ยมันจะทำงานยังไง แล้วก็ passive skill ของมันเนี่ยมันใช้ยังไง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย skill ที่หนึ่งคือโจมตีสองครั้ง แล้วก็ให้ buff charisma ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเห็นว่า ลูกแก้วซ้ายสุดเนี่ยมันจะมี buff เพิ่มขึ้นมาสองตัว ทีนี้ พอเรา ได้ buff charisma มาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเราจะใช้ skill ที่สอง มันจะกลายเป็นว่าทั้งทีมจะได้ buff charisma แล้วก็ไนเจลจะโจมตี ด้วย skill ที่สองซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้คำถามคือจำเป็นไหมที่ไนเจลจะต้องมี buff charisma ไม่จำเป็นนะครับ เป็นตัวอื่นตัวไหนก็ได้ในตี้ อย่างทีนี้เนี่ยผมจะให้เป็นมิสะที่อยู่ตัวหลังสุดเนี่ย ใช้ skill ที่สองก็คือจะมีการ heal แล้วก็ให้ buff War Cry กับกับ regen สอง turn โดยที่ว่าในลูกแก้วด้านขวาสุดเนี่ยมันมี buff charisma ด้วย หมายความว่าถ้าเราใช้ skill ที่สองแล้วเนี่ย จะทำให้เกิด charisma สอง stack ทำให้ไนเจลนั้นออกไปโจมตีด้วย skill สองทันทีดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ใช้ ลูกแก้วดำเลย แต่ว่า skill passive ของไนเจลทำงานไนเจลก็จะออกไปโจมตี ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู skill ที่สามกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองใช้ skill ช่วยเหลือ ซึ่งผมเอามาก็คือเปลี่ยนลูกแก้วลูกสีไหนก็ได้ให้กลายเป็นสีดำสองลูก โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็เลือกตามนี้ โอเค อันนี้มันก็จะเกิด มีการนับถอยหลังว่าสี่ turn ถึงจะใช้ได้ใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราจะลองใช้ skill ที่สามดูก็คือโจมตี ศัตรูหนึ่งตัว โดยที่แบ่งเป็นสองครั้ง แล้วก็ทำให้เกิดลูกแก้วสีดำเกิดขึ้นหนึ่งลูก นะครับ โอเค แบบนี้เป็นต้น แล้วคราวนี้เนี่ย ไนเจลมันมี buff charisma สอง stack มันก็เลยไปกระโดดโจมตี skill สองซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกัน แล้วทีนี้ เรามาดูซิว่าในหนึ่งวันเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เราให้ไปดูที่ mission ก่อน ก็คือตรงนี้ ใน mission เนี่ย มันจะ แยกออกเป็นทั้งหมด ห้า ส่วน ไอตัว Limited เนี่ย มันค่อนข้างจะจำกัดระยะเวลา โดยที่มันจะมีให้ทำประจำวันเลยเนี่ย ก็คือมันจะมีอยู่สอง quest นะครับ ก็คือ หนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้อย่างหนึ่งใน shop ไม่ว่าจะเป็นคุณจะใช้เงินซื้อ จะใช้เพชรสีฟ้าซื้อ หรือว่าจะเป็นเพชรขาวซื้อก็ได้ หนึ่งอย่าง ราคาเนี่ยไม่เกี่ยง อะไรก็ได้ซื้อมาแล้วคุณก็จะได้เพชรฟ้าทั้งหมด ยี่สิบห้า อันไป อีกอันก็คือเคลียร์ Event Quest ตัวนี้ก็คือเป็น Medal Quest นะครับ เคลียร์หนึ่งครั้ง โดยที่ไอตัว Medal Quest เนี่ย เวลาเราลงเนี่ย มันจะแจก เศษของตัวละครที่เราจัดอยู่ในทีมนั้นน่ะให้ด้วย โดยที่ว่าอย่างเคสของวันพุธเนี่ย มันจะให้ ตำแหน่ง Advisor ในทีมเราเนี่ย ได้เศษไปด้วยหนึ่ง หนึ่งเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ถ้าสมมุติว่าผมเลือก อย่างเช่นเป็น อ่ะ ผมให้เป็นทีมนี้ก็คือ ให้เอา Dylan เอส พี โดยที่หน้าตาของเศษนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบสีแดงตัวนี้ โอเค ผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ พอมันจบ ด่านแล้วเนี่ย มันก็จะแจก เห็นไหมครับ เศษ ของ ดีแลนมาให้ แต่ว่าเราจะต้องมีตัวก่อนนะครับ มันถึงจะได้ ทีนี้ในส่วนถัดมานะครับ ก็คือจะเป็น quest guild โดยที่แนะนำว่าให้ทำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัว quest แต่ละอันที่ขึ้นมาขึ้นอยู่กับเลเวลของคุณที่อยู่ในกิลด์นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า อ่า อย่างผมอยู่ในกิลด์เนี่ย ตอนนี้ เลเวลกิลด์ผมเลเวลสิบ แต่มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ให้มาดูที่ depopulation เนี่ย เลเวลผมก็คือจะเป็นเลเวลสิบสอง ซึ่งผมจะได้ quest guild ทั้งหมด กิลก็จะมีวัตถุดิบที่จะเอาไปผลิตของนะครับ ก็คือมันจะเป็นรางวัล ก็คือจะมีทั้ง อ่า soul ที่เอาไว้อัพเลเวล มีของที่เอาไว้อีโว แล้วก็พวกเพชร พวกตั๋วเขียวพวกนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ เหรียญ ที่เอาไว้แลกของรางวัลนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เนี่ย ผมก็สามารถแลกเพชรได้ ซึ่งอย่างใช้เหรียญ อ่า ใช้เหรียญ สามสิบ อันเนี่ย ผมจะแลกเพชรได้ ยี่สิบ เพชร ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถแลกได้ทุกวัน แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงก็คือที่หน้าแรกก็คือ เอส บี ของปังนะครับ ถัดมาสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือตัว อีเวนต์ ในแต่ละช่วง คืออย่างรอบนี้เนี่ยจะเป็น Summer Sport Day นะครับ มันก็จะมีพอทำแล้วเนี่ย มันก็สามารถหนึ่ง มันจะมีรางวัลให้เมื่อได้เก็บแต้มตามที่เกมกำหนดไว้นะครับ ไอ้ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือ ตัว อ่า Memory Pearl ตัวนี้เอาไว้ Enchant Skill นะครับ แล้วอย่างตัวกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีเศษของ Jerome เอ็ม แซด อยู่ ซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะต้องเติมนะครับ โดยที่เติมตัวนี้ครับ ไอตัวใช้ขวด ซึ่งมาจาก เติมเพชร เอ่อซื้อเพชรซื้อกล่อง ซื้อกล่องเพชรแล้วก็อีกอันก็คือมาจากการย่อยเศษที่มันเกินมานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกของรางวัลหนึ่ง ที่มันจะอยู่ใน Limited อันนี้เนี่ยก็เป็นของกิจกรรมเหมือนกันโดยที่อย่างเล่นกิจกรรมแล้วเมื่อ ได้ ทำ quest ให้ให้เสร็จเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลพวกไอคอนมั่งพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างจะแจกเยอะอยู่ อันนี้แนะนำให้ทำทุกวันนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นอยู่ใน Market มันสามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ย มาซื้อของในอีเวนต์ได้ เนี่ยครับมันจะมาแลกพวกนี้ได้ ซึ่งมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับนี้แนะนำต้องต้องต้องทำเลยตัวอีเวนต์เนี่ย พอเราเสร็จอีเวนต์แล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเป็นการแข่งขันระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองนะครับจะอยู่ใน Wonderland Trial ซึ่งจะมีการแจกรางวัลโดยแบ่งเป็นคะแนนแล้วก็อันดับ โดยที่ คะแนนเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ต่ำสุดเลยหนึ่งยันไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับอันนี้ก็จะได้ของรางวัลตามระดับของคะแนนนะครับแล้วของรางวัลอีกส่วนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของระดับก็จะมี Chief Disciple แล้วก็ Trainee นะครับ แนะนำว่าถ้ายังไม่มีตัว ก็ขอให้ลงพอให้ได้มีผ่านสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าและของรางวัลมันน่าสนใจมากนะครับ คุ้มกับการลงนะครับผ่านสัก สองสาม ด่านก็ได้โดยที่เราก็ Copy ทีมจาก คนอื่นได้นะครับ แล้ววิธีการเล่นมันเล่นยังไงมันก็เหมือนผ่านด่านปกตินะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ตัวซ้ำได้ถ้าเกิดว่าเคยใช้ไปแล้วในด่านก่อนๆนะครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมผ่านด่านอื่นไปแล้วแล้วด่านนี้เนี่ย ผมก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีตัวนู้นใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้วอย่างเงี้ยครับเป็นต้น ก็อย่างว่าล่ะครับมันคือการแข่งขันฉะนั้นเนี่ยบางด่านเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจำกัด turn แล้วก็ในเรื่องของปริมาณเลือดที่เหลืออยู่ ถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆต้อง turn น้อยต้องเลือดเยอะประมาณนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมาอยู่ในโหมด Explore นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ คือเวลาเราส่งสัตว์ไปหาของพวกนี้ครับมันจะมีของรางวัลอยู่อย่างเนี้ยครับ ตัวนี้มันจะเป็นแจกเพชร ซึ่งมันสามารถทำได้ทุกวันนะครับพวกนี้ทำต้องทำทุกวันเลยเริ่มแจกเพชรเนี่ยตั้งแต่เลเวลสี่ขึ้นไป นะนี่นะครับผมก็จะกดรับ เนี่ยครับก็จะเป็นตัวนี้ได้เพชรมา อย่างพวกนี้สัตว์ที่ผมส่งไป ซึ่งมันจะมีอยู่ใน Progress อีก Progress เนี่ยให้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเนี้ยครับที่ตัวเลเวลแปดเนี่ย มันก็จะให้เพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ด และอย่างตอนเนี้ยมันรีมาให้เนี่ยก็คือเพชร สองร้อย เม็ด ซึ่งวิธีการเล่นนะครับ อย่างผมส่ง สมมุติว่าผมจะส่งสัตว์ไปฝึกพวกนี้ครับ มันก็จะมีให้บอกว่า เออ นั้นต้องใช้ skill อะไรบ้างนะ ทีนี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บมันก็จะบอกว่าเออ สัตว์คุณมันมีตัวไหนบ้างที่มี skill นี้เลเวลนี้ที่มันว่างอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอรับ รับ quest ให้หมดก่อน ทีนี้ผมก็จะมาส่ง สัตว์ไปหาของให้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาบอกกับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม